สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังจีนมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Let Life Be Beautiful โอบกอดฝันสู่วันพรุ่งนี้ เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ หลิว มินเตา รับบท ชูหลัน ดอลล่า หลง รับบท หวัง ซินหยาง เควิน ถัน รับบท หวัง เหยียน กูยู่ หาน รับบท ยู่ เซี่ยวเหลา สีไหวเก๋อ รับบท บู้หาน และหลิว เหลินฮี รับบท ต้าซวง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ซินหยาง เด็กนักเรียนชั้นมัธยมต้น ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน โดยเขามีความสนใจในเรื่องดนตรี จึงซื้อกีตาร์ต่อจากพี่ชายของเพื่อนร่วมชั้น โดยมีเซี่ยวเหลา เธอเป็นหัวหน้าชั้น คอยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับซินหยางมาตลอด ในเย็นวันนั้นเอง เมื่อซินหยางกลับถึงบ้าน เขาแอบเอากีตาร์ที่เพิ่งซื้อมาเข้าบ้าน แต่ชูหลัน ซึ่งเป็นแม่ซินหยางเห็นซะก่อน ชูหลันจึงถามว่าเอาเงินที่ไหนไปซื้อมา ซึ่งตอนนั้นเหยียน พ่อของซินหยางส่งซิกว่า ห้ามบอกว่าเอาเงินมาจากพ่อ แต่ซินหยางก็บอกว่าเอาเงินมาจากพ่อ ชูหลันจึงต่อว่าสามี เมื่อซินหยางได้กีตาร์ เขาพยายามฝึกทุกวัน จนมีวันหนึ่ง ทางโรงเรียนมีการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมที่โรงเรียน ซินหยางจึงเล่นกีตาร์เข้าประกวดการแสดง ภายในงานมีงานแสดงดำเนินรายการมาเรื่อยๆ จนมาถึงคิวของซินหยาง เขาสะพายกีตาร์และเริ่มเดินไปตามทางเดินเพื่อขึ้นเวที ทันใดนั้น ซินหยางสลบลงและมีเลือดกำเดาออก ซินหยางถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างด่วน หมอตรวจพบว่าซินหยางป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว และแจ้งเรื่องนี้แก่พ่อแม่ซินหยาง นับจากวันนั้น ซินหยางจึงต้องนอนรักษาอาการที่โรงพยาบาล โดยเขามีเพื่อนในห้องพัก ซึ่งเป็นผู้ป่วยชื่อ เฉา และต้าซวง ซินหยางมักได้รับขนมมากมายจากญาติและเพื่อนๆที่ส่งมาให้ จนซินหยางเห็นว่าต้าซวงอยากกิน ทั้งสองจึงเริ่มรู้จักกัน ทางโรงเรียนเอง ครูประจำชั้นก็มาเยี่ยมซินหยาง โดยเฉพาะเซี่ยวเหลาที่มาติวหนังสือให้ซินหยางตลอด และการที่ซินหยางแบ่งขนมให้ต้าซวงกิน ทำให้ต้าซวงชวนซินหยางไปสถานที่ลับแห่งหนึ่ง ซึ่งคือดาดฟ้าของโรงพยาบาล ทั้งสองเล่นกันบนดาดฟ้าอย่างสนุกสนาน หลังจากวันนั้น เฉาเกิดอาการกำเริบ ทำให้เฉาเสียชีวิตไป ซินหยางและต้าซวงเสียใจมากที่เสียเพื่อนร่วมห้องไป ซินหยางจึงคิดอะไรออก เขาจึงนำกีตาร์และชวนต้าซวงตั้งวงดนตรีตรงดาดฟ้า ซึ่งตอนนั้นเอง มีเด็กหญิงที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเช่นกัน วิ่งตามขึ้นไปด้วย ทั้งสามจึงเริ่มเล่นดนตรีตั้งวงดนตรี โดยมีซินหยางเล่นกีตาร์ ต้าซวงตีกลอง โดยประดิษฐ์กลองจากถังน้ำแถวนั้น และเด็กหญิงเป่านกหวีดให้จังหวะ ขณะที่ทั้งสามเล่นเพลง ได้เจอกับหาน ซึ่งเป็นผู้ป่วยอีกคนอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน เดินมาทางพวกเขา เพราะรำคาญเสียงดนตรีที่พวกซินหยางเล่นกัน หานจึงบอกให้ทั้งหมดเงียบ แล้วเดินจากไป หลังจากวันนั้น ทั้งหมดพยายามหาเวลาไปซ้อมดนตรีเรื่อยๆ จนมีวันหนึ่ง ซินหยางต้องเริ่มทำคีโม หลังจากทำคีโมเสร็จ ร่างกายซินหยางอ่อนแอลงไปมาก ทำให้ต้องหยุดซ้อมดนตรีลง การรักษาของซินหยางผ่านไปได้ด้วยดี ถึงแม้เขาจะผ่านไปด้วยความยากลำบากก็ตาม ซึ่งตลอดเวลาที่ซินหยางอยู่ในโรงพยาบาล ซินหยางได้โพสต์เรื่องราวของเขาบนโลกอินเทอร์เน็ต จนได้รู้จักเพื่อนอินเทอร์เน็ตคนหนึ่งชื่อ ถางถาง ถางถางมักจะโต้ตอบกับซินหยาง และเมื่อรู้ว่าซินหยางจะทำคีโม เธอจึงส่งหมวกไหมพรมมาให้ซินหยาง หลังทำคีโม ซินหยางจึงโกนหัว และเมื่ออาการเริ่มดีขึ้น ก็ขึ้นไปดาดฟ้าเพื่อซ้อมดนตรี จนได้เจอกับหานอีกครั้ง หานจึงเปิดใจกับทั้งหมด เพราะชะตากรรมเดียวกัน หานจึงบอกว่าเขาเคยเป็นนักดนตรีมาก่อน แต่เพราะโรคที่เขาเป็นทำให้ต้องมาพักรักษาตัวที่นี่ ซินหยางจึงชวนหานมาร่วมวงดนตรี จนทำให้เพลงที่พวกเขาเล่นกัน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เซี่ยเหล่าที่ดูการเจริญเติบโตของวงนี้มาตลอด คิดอะไรออกได้ โดยให้ทั้งสี่เขียนจดหมาย เสนอให้จัดคอนเสิร์ตที่ดาดฟ้าของโรงพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยและคนในโรงพยาบาลมาร่วมชมการแสดง ทั้งสี่จึงเขียนจดหมาย ทางหมอจึงอนุมัติให้จัดคอนเสิร์ตได้ เมื่อถึงวันงานคอนเสิร์ต ทั้งหมดจึงเล่นดนตรีกันอย่างมีความสุข และมอบความสุขให้แก่คนในโรงพยาบาลและผู้ป่วย หลังจากวันงานคอนเสิร์ต ซินหยางพักอยู่ในห้องตามปกติ อยู่ดีๆ ต้าซวงชักกระตุก หมอพยายามช่วยชีวิตเต็มที่ แต่สุดท้าย ต้าซวงก็เสียชีวิตลง ซินหยางเสียใจมากที่เพื่อนจากไปอีกคนแล้ว ทางด้านหานได้รับข่าวดี เพราะสามารถรักษาจนอาการดีขึ้น และออกจากโรงพยาบาลได้ ซินหยางที่รู้ว่าหานออกจากโรงพยาบาลได้ จึงตั้งใจดูแลตนเอง จนอาการดีขึ้น หมอจึงให้ซินหยางออกจากโรงพยาบาล ซินหยางจึงกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ แต่เขาพบว่าเขาต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะพ่อแม่ขายอพาร์ตเมนต์ไปแล้ว เพื่อนำเงินมารักษาตัวซินหยาง ซินหยางกลับไปโรงเรียน และพยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุด แต่เขาก็ต้องดูแลตัวเอง ทั้งการกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ และไม่ออกกำลังกาย เพราะจะทำให้อาการกำเริบได้ พ่อแม่ซินหยางดูแลลูกชายเป็นอย่างดี หลังเวลาผ่านไป ซินหยางชวนเซี่ยวเหลาไปอัดคลิปเขาร้องเพลงริมทะเลแห่งหนึ่ง หลังจากที่ซินหยางออกจากโรงพยาบาล ถางถางก็ไม่ได้ติดต่อหรือพูดคุยกับซินหยางมาเลย ซินหยางเลยสงสัยมากว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาจึงส่งเครื่องรางที่แม่ให้เขามา ส่งไปที่อยู่ของถางถาง โดยมีวันหนึ่ง ขณะที่ซินหยางเดินเล่นในโรงเรียน อยู่ดีๆ เขาสลบล้มลงไป ซินหยางจึงถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลด่วน ทางด้านพ่อแม่ซินหยางรีบมาถามหมอว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะอาการลูกชายเขาดีขึ้นแล้วแท้ๆ หมอจึงบอกว่า ตอนนี้อาการซินหยางไม่ดีมากๆ ให้ดูแลซินหยางอย่างดี ขณะที่ซินหยางนอนรักษาตัว เซี่ยวเหลาหยิบเครื่องรางของซินหยางขึ้นมา เพราะเธอคือถางถางที่คอยพูดคุยกับซินหยางมาตลอด หลังจากซินหยางฟื้นขึ้นมา พ่อแม่ซินหยางจึงดูแลลูกชายเป็นอย่างดี จนในที่สุดซินหยางก็เสียชีวิตไปอย่างสงบ หลังจากที่ซินหยางเสียชีวิต พ่อแม่ซินหยางอยู่ในความโศกเศร้ามาก มีวันหนึ่ง เซี่ยเหลาได้มอบกล่องใบหนึ่ง ซึ่งซินหยางฝากให้เธอมามอบให้แก่พ่อแม่ เมื่อเขาตายลง ภายในกล่องมีจดหมายที่บอกความคิดถึงพ่อแม่ และฝากให้นำคลิปร้องเพลงของเขาไปให้ศิลปินที่เขาชอบชื่อ ซูเฉิง พ่อแม่ซินหยางจึงทำทุกวิถีทาง จนมอบกล่องใบนี้แก่ซูเฉิงได้สำเร็จ เมื่อซูเฉิงได้รับคลิปร้องเพลงของซินหยาง และรู้เรื่องราวทั้งหมด เขาจึงนำคลิปดังกล่าวไปเปิดในคอนเสิร์ต และทำให้ครอบครัวและคนรู้จักของซินหยางมีความสุข จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องทำได้ดีครับ ถึงจะเป็นโรคร้าย แต่ก็ยังมองโลกในแง่ดี หนังค่อนข้างดำเนินเรื่องช้าครับ แอบง่วงนอนหน่อยๆ และใครชอบหนังจีนดราม่าแนะนำครับ เป็นหนังที่เนื้อหาดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ